When I'm with you, I'm never down. No matter what, I'll be around. Oh, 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 oh. Together we can do it right. Whoa, the future is so bright. Whoa, friends until the end. We're gonna be the best friend, yes, for life, for life. You're gonna be my best friend, that's for life, for life. I'm gonna be your best friend, that's for life, for life.
มาครบแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านหน่อยค่ะ
และนี่คือทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสุพรรณบุรีครับ และจะยิ่งใหญ่ต่อไปในไทยพรีเมียร์ลีกด้วย
ขอบคุณนะครับแฟนบอลกว่าหมื่นชีวิตทุกๆคน ไม่ใช่เฉพาะแค่นัดนี้นะครับแต่ทุกๆนัดที่ผ่านมาตั้งแต่ปีแรกที่ผมเข้ามาทำหรือแม้แต่ตั้งแต่ก่อนนั้นและจากนี้ไปผมรับประกันนะครับ ทรงบอลของสุพรรณอาจจะดูลุ่มลุ่มดอนดอนบ้าง แต่ที่แน่ๆปีนี้สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร วันนี้ เราถอยอาจจะเป็นเพียงบางก้าวเหมือนอย่างที่นักบอลบางคนเขาโพสต์เขียนเอาไว้อย่าเพิ่งดีใจกูแค่ล้าเฉยๆ แต่วันนี้ครับพี่น้องแฟนบอลชาวสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับผมกล้ารับประกันครับที่ที่เรายืนอยู่แห่งนี้บนเวทีแห่งนี้นี่คือทีมที่ดีที่สุดที่ผมหามาและจะเป็นทีมที่คว้าถ้วยมาให้กับสุพรรณบุรีครับณสนามบอลแห่งนี้สุพรรณบุรีสเตเดียมแห่งนี้ที่อยู่ด้านหลังของพวกเราผมกล้าการันตีครับไม่มีสนามบอลแห่งไหนในจังหวัดสุพรรณบุรีหรือแม้แต่ในประเทศไทยสวยกว่าของเราเรามีจอบอร์ด scoreboard ที่ใหญ่ที่สุดเรามีสนามที่สวยที่สุดแต่ที่สำคัญที่สุดเรามีกองเชียร์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมครับ วันนี้ตัวผมเองนะครับในนามของประธานสโมสรและน้องๆฟุตบอลนักฟุตบอลทุกๆคนรวมถึงทั้งทีมสตาฟโค้ชผมต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนจากใจจริงวันที่เราผ่านร้อนวันที่เราผ่านหนาววันที่เราแพ้วันที่เราชนะผมเคยพูดอยู่เสมอนะครับว่าอย่านับความสำเร็จของสโมสรเราด้วยจำนวนนัดที่เราชนะ นับว่าเราแพ้ นับว่าเราสะดุดหกล้มกี่ครั้ง จนวันนี้เรามาคว้าสามแต้ม และจะต้องมีสามแต้มต่อไปอีกจนจบฤดูกาลแน่นอนครับ สำคัญที่สุดนะครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนของเรา อย่างดีตั้งแต่ปีแรกมาจนถึงปีนี้ อยู่ที่หน้าอกผม หน้าอกของช้างศึกยุทธหัตถีทุกๆคนย่อมคู่กับช้างนะครับ บริษัทไทยเบฟเราต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ และปีหน้าขอเพิ่มอีกนะครับ ขอสปอนเซอร์เพิ่มอีก ไม่รู้อยู่หรือเปล่าเอ่ย ได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะวันนี้เนี่ยผมให้ใส่ช้างทุกคนเลย หน้าอกเราก็มีช้าง ใครมีช้างอยู่ที่หน้าอกยกมือหน่อย เห็นไหมครับ และที่สำคัญสโมสรของผมนั้น มีคนตัวเท่าช้างเยอะเลยนะครับ วันนี้พวกเราทุกคนนะครับบนเวทีแห่งนี้ต้องขอขอบคุณ เรานำสามแต้มมามอบให้กับแฟนบอล เรานำเอาความสุขมามอบให้กับแฟนบอล และที่สำคัญที่สุด เราเอาความภูมิใจ เราเอาความสำเร็จมาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีทุกๆคนขอบคุณครับ